ไม่ไม่เมื่อกี้นี่เนาะเป็นกุ้งเต้นแบบเอ่อแสดงถึงความสดอย่างไงเนาะฮะมากับเจ้าเออมันก็นจะมีมีกุ้งเนาะที่ว่าลอยมานในน้ำแบบนี้เนาะเออเห็นได้บ่นี้นนนมันจะมีขึ้นตุ่มป่าเป็นอย่างไรเนาะเออเอเอ,เอ,เอกุ้งเด้อกุ้งเด้อแล้วก็จะมีน้ำแจวเนาะกุ้งเต้นเนาะเออแล้วก็จะเป็นเนี่นะผัก มที่่าไว้หวยเทียบเบิงบันนี้มาตอนแล้วจะเป็นอะไรสดแท้สดของแท้สดที่หลี่สดที่หลอยินเดียวเดียวเดวเดอยู่เริ่มจากัากน้ำแจวมันลงคนเครืองคนเคืงก่อน <c oughs> โอ้ยาฟ้าบังเมมันโมเห็นไ,ได้ดอเอ,อ,เอ,อ,เอ,อ เฮ้ยเฮเออพอกลัวพอกลัวมึงตหุนกัะแทบแล้วยิ่ยสามเลยอเตอร้องละเอาตอนซิมละเอาต้อชิมะ้ะ สูงคือบ่มีอือยเมนขาดปรผะเภให่อของแท้ของแทะแแ้มันเต้นเบาใส่จ่ามันเต้นเบอือฮั่ง คมาไว้กี้ตึ้งไหมตึ้งตึ้ง คาแทกัว่าเต้นต่อไปกับคนเต้น